โครงการฝากบ้านไว้กับยาย ยายเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านเรา คือเราไปเที่ยวต่างจังหวัด 5 วัน แล้วเราเป็นห่วงน้องแมวกับแพรรี่ด็อกในบ้าน เราก็เลยฝากกุญแจไว้กับยาย แต่ดูสิ่งที่ยายทำดิ เดินเข้ามาก็คือให้อาหารปลาแล้ว เข้ามากวาดบ้านต่อให้อีกจ้า กวาดไปเล่นกับน้องแมวไป แล้วแมวเราก็อ้อนยายซะเหลือเกิน ดูดิพันแข้งพันขายายก็ยิ่งเดินไม่ค่อยไหว
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง